COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สุภาษิตบทที่ 28 ข้อ 1 ถึง 14 คนอธรรมหนีเมื่อไม่มีใครไล่ตาม แต่คนชอบธรรมกล้าหาญอย่างสิงห์หนุ่ม เมื่อแผ่นดินเกิดจลาจลก็มีผู้ครอบครองหลายคน แต่โดยอาศัยคนที่มีความเข้าใจและความรู้ แผ่นดินนั้นจะยืนยง คนยากจนที่ข่มเหงคนจน ก็เหมือนฝนที่ซัดลงมาทำลายพืชผล คนที่ทิ้งธรรมบัญญัติย่อมสรรเสริญคนอธรรม แต่คนที่รักษาธรรมบัญญัติย่อมต่อสู้พวกเขา คนชั่วไม่เข้าใจความยุติธรรม แต่คนที่แสวงหาพระยาเวห์จะเข้าใจถี่ถ้วน คนยากจนที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ของเขา ก็ดีกว่าคนที่คดโกงในทางของตนแล้วมั่งคั่ง บุตรที่เฝ้ารักษาธรรมบัญญัติเป็นคนฉลาด แต่เพื่อนของคนตะกละทำให้บิดาของตนขายหน้า คนที่ทวีทรัพย์สมบัติของตนด้วยดอกเบี้ยและการขูดรีด ก็ได้รวบรวมทรัพย์นั้นไว้ให้ผู้ที่เมตตาคนจน ถ้าผู้ใดไม่ฟังธรรมบัญญัติ แม้คำอธิษฐานของเขาก็เป็นที่น่าสะอิดสะเอียน คนที่นำคนเที่ยงธรรมหลงเข้าไปในทางชั่ว ก็จะตกลงในหลุมของเขาเอง แต่คนดีพร้อมจะได้รับสิ่งดีเป็นมรดก คนมั่งคั่งก็มีปัญญาในสายตาของเขาเอง แต่คนยากจนผู้มีความเข้าใจจะรู้จักเขาแจ่มแจ้ง เมื่อคนชอบธรรมชนะ ความรุ่งเรืองก็มีมากขึ้น แต่เมื่อคนอธรรมเรืองอำนาจ คนก็ซ่อนตัวเสีย ผู้ซ่อนการละเมิดของตนไว้จะไม่เจริญ แต่ผู้สารภาพและทิ้งมันจะได้ความกรุณา คนที่เกรงกลัวพระเจ้าอยู่เสมอก็เป็นสุข แต่คนที่ทำใจตนให้แข็งกระด้างจะตกในความยากลำบาก พระธรรมบทนี้เป็นการศึกษาเปรียบเทียบคนสองลักษณะนะคะ ที่ตรงกันข้ามกันทั้งในลักษณะชีวิต ความคิด ความประพฤติ หรือการแสดงออก คือเราเห็นคนอธรรมและคนชอบธรรม คนที่ทิ้งธรรมบัญญัติกับคนที่รักษาธรรมบัญญัติ คนชั่วกับคนที่แสวงหาพระยาเวห์ คนยากจนที่ซื่อสัตย์กับคนมั่งคั่งที่คดโกง คนรวยที่ขูดรีดกับคนรวยที่เมตตาคนจน ผู้ซ่อนการละเมิดกับผู้สารภาพ คนที่เกรงกลัวพระเจ้ากับคนที่ใจแข็งกระด้างนะคะ ซึ่งพระคัมภีร์ก็ได้บรรยายถึงอิทธิพลชีวิตของคนทั้งสองประเภทนี้ ที่ส่งผลกระทบต่อผู้คน ต่อสังคมในแวดวงของเขา ยิ่งหากคนนั้นเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารหรือผู้ปกครองที่มีบทบาทสูงในองค์กรในบ้านเมืองก็ยิ่งมีผลกระทบต่อคนที่เขาปกครองอยู่ การเป็นคนชอบธรรมการมีชีวิตในทางพระเจ้าจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าคนที่ยำเกรงพระเจ้าจะได้รับพระพรและเขาจะอวยพรผู้อื่นส่วนคนอธรรมมักจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไม่ยำเกรงพระเจ้า โอกาสที่เขาจะสร้างความทุกข์ลำบากหนักใจให้แก่คนรอบกายจึงมีมาก และเนื่องจากผู้เขียนสุภาษิตคือโซโลมอนเป็นกษัตริย์เขาจึงเข้าใจเรื่องของการปกครองการเป็นผู้นำที่มีธรรมาภิบาลโดยได้เอ่ยสุภาษิตเตือนสติไว้อย่างดีมากสำหรับการปกครองว่า เมื่อผู้นำที่ชอบธรรมมีอำนาจประชาชาติก็ชื่นชมยินดี ในบทที่28ข้อ12กไก่นะคะเมื่อคนชั่วถูกลงโทษคนชอบธรรมก็เพิ่มขึ้น เมื่อใดคนชั่วมีอำนาจ ชาติและประชาชนก็ต้องทนทุกข์ทรมาน ซึ่งก็เป็นเพราะคนชั่วจะซื่อสัตย์ต่อธรรมชาติของพวกเขาเองนะคะก็คือธรรมชาติที่เป็นคนบาปและไม่มีพระเจ้าดังนั้นเขาไม่มีกฎหมายของพระองค์ในใจ โซโลมอนจึง พรรณนาถึงผู้ปกครองที่ชั่วร้ายไว้ในบทที่28ข้อ15ว่า เป็นเหมือนสิงโตคำรามและหมีที่วิ่งพล่าน หมายความว่ามีความอยากอาหารมากนะคะจนทำให้ อยากจะกินแล้วก็ มุ่งไปเห็นอะไรก็ฆ่าแล้วก็กัดกินเป็นภาพผู้ปกครองที่ชั่วร้ายแล้วก็น่ากลัว สนใจแต่ผลประโยชน์ของปากท้องตัวเองและพวกพ้อง ทำทุกวิธีให้ตัวเองกินอิ่มไม่ว่าจะเป็นการคอร์รัปชันขาดความยุติธรรมไม่สนใจคนยากจนคนขัดสน มโนธรรมของพวกเขาถูกเผาไหม้ไปแล้วก็หูหนวกต่อคำวิงวอนแล้วก็เสียงร้องแห่งความทุกข์ทรมานของคนภายใต้การปกครอง พระคัมภีร์ยังกล่าวว่าหากคนชอบธรรมขึ้นปกครองบ้านเมืองจะรุ่งเรือง แต่หากคนอธรรมปกครองบ้านเมืองก็ไม่น่าอยู่ หลายคนอยากย้ายประเทศคนดีๆมีความสามารถสูญเสียกำลังใจแล้วก็ซ่อนตัวหมายถึงจะเกิดความท้อแท้สูญเสียนิมิต บ้านเมืองก็เสียผลประโยชน์ไปนะคะ ในส่วนของเราที่เป็นคริสเตียนนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้หนุนใจเราให้รักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้ารักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ชอบธรรมกับพระองค์ ข้อหนึ่งพูดถึงการหนีเมื่อไม่มีใครไล่ตามมันหมายถึงคนคนนั้นรู้ตัวเองว่าทำผิดเขากำลังหนีความรู้สึกผิดเขากำลังปิดซ่อนการละเมิดปกปิดความผิดบางอย่างเอาไว้ในใจด้วยความกลัวแม้ว่าไม่มีใครรู้ว่าเขาทำอะไรมาแต่สิ่งนั้นมันจะรบกวนในใจของเขาไปตลอด เขาจะไม่เจริญ สิ่งที่เขาควรทำคือเขาต้องกล้าเข้ามายังที่นั่งแห่งพระคุณพระกรุณามาสารภาพกับพระเจ้ารับการยกโทษให้อภัยในข้อ13ได้กล่าวว่าผู้สารภาพและทิ้งมันจะได้รับความกรุณา ดังนั้นความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าจะทำให้เรารับการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นคนใหม่ที่ชอบธรรมได้นะคะอันหนึ่งนะคะพระคำหนุนใจให้เราเป็นบุตรที่เฝ้ารักษาธรรมบัญญัติ ด้วยการฟัง ธรรมบัญญัติ แสวงหาพระยาเวดำเนินในความซื่อสัตย์เกรงกลัวพระเจ้าอยู่เสมอ มันเป็นวิถีของคนฉลาดมีปัญญา เขาจะเป็นสุขและได้รับสิ่งดีเป็นมรดก เขาจะนำความรุ่งเรืองมาในที่ที่เขาอยู่และจะมีความมั่นคง คนของพระเจ้าจะไม่เป็นคนตะกละ ซึ่งในบริบทนี้หมายถึงเขาจะไม่หลงระเริงไปในความปรารถนาใดๆที่เกินขอบเขตอันสมเหตุสมผล ดังนั้นจึงเป็นการดีที่ คนของพระเจ้าจะดื่มด่ำกับพระวจนะของพระเจ้า แต่เป็นบาปที่จะดื่มด่ำกับอาหารหรือความบันเทิงที่มากเกินไปนะคะ ให้เรามีโอกาสใช้เวลานี้ในการขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะในวันนี้ พระเจ้าข้าเป็นการดีเหลือเกินที่พระองค์ประทานพระวจนะ และพระบัญญัติของพระองค์ไว้ให้เราได้ฟังได้เรียนรู้ ทำให้คนรู้น้อยมีปัญญาทำให้คนเขลาได้รับการเตือนสติและฉลาดขึ้น เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับคุณค่าของพระวจนะ และขอเฝ้ารักษาด้วยการดำเนินชีวิตในพระวจนะอย่างยำเกรงมีใจที่อิ่มเอมและเปี่ยมสุขในสิ่งดีที่พระองค์ประทานทั้งสิ้น ขอสร้างเราให้เป็นคนชอบธรรมเพื่อเราจะเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกไปในทางที่ดีนำแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์เข้ามาตั้งอยู่ในโลกนี้ให้คนมากมายได้รู้จักความดีรับความรอดความชอบธรรมในพระองค์เราจึงอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน